สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาติดตามเศรษฐกิจข้าวในจังหวัดพะเยานะครับ เนื่องด้วยปีนี้เกิดภัยแล้ง วันนี้เราจะไปสอบถามกลุ่มเกษตรกรและผู้ดูแลแรงงานเกี่ยวกับเรื่องข้าวนะครับ
ก็คือว่าแก้ไขมาได้ ข้อแก้ไขนะ คือน้ำอย่างเดียว
ต้องร้องเรียนหน่วยงานใช่ไหมคะ ต้องจดราย
ก็มีแค่นั้นเนาะคือว่าถ้าแล้งก็ร้องเรียนหน่วยงาน
อ่าชลประทานกะ ต้องชลประทานชลประทานอย่างเดียวมาแก้ไข
ขอความช่วยเหลือ ปีต่อไปคือเรื่องพันธุ์ข้าวอิหยังตะเอียเนาะ
ค่ะหากทางราชการได้ทำฝนเทียมมาให้ค่ะแล้วฝนที่ตกมาไม่พอกับปริมาณข้าวอย่างเงี้ยค่ะจะทำอย่างไรคะ
ซึ่งต้อง อาศัยนะครับปริมาณน้ำที่มีอยู่อย่างจำกัดนะครับปักดำแล้วก็อาจจะล่าไปนิดหนึ่งก็แนะนำเกษตรกรว่าจะต้องดำนาในระยะที่ถี่กว่าเดิมนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ การใช้สารเคมีปุ๋ยเคมีนะครับต้องปรึกษาจากเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรประจำตำบลนะว่าว่าต้องใช้ปุ๋ยเคมีควบคู่กันไป
เฉพาะในส่วนของข้าวหอมมะลิของจังหวัดพะเยาเราเนี่ยนะคอนเซปต์ของเราก็คือ เหนียวนุ่มหอมนานนะคะข้าวในลักษณะนี้เป็นที่ต้องการกับผู้บริโภคที่อยู่ในต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศจีนนะคะประเทศจีนจะนิยมบริโภคข้าวหอมมะลิค่อนข้างจะมากนะคะแล้วก็คุณภาพข้าวหอมมะลิของจังหวัดพะเยาเนี่ยก็ถือว่าไม่แพ้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยโดยเฉพาะที่ทุ่งกุลาร้องไห้นะคะ นั่นก็หมายความว่าโอกาสของข้าวหอมมะลินะคะที่จะ จำหน่ายเนี่ยทั้งในประเทศนะคะโดยเฉพาะผู้บริโภคภายในประเทศที่มีระดับรายได้ค่อนข้างสูงหรือตลาดบนเนี่ยนะคะก็จะนิยมบริโภคข้าวหอมมะลิของจังหวัดพะเยาค่อนข้างมากนะคะ